สวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ลุงได้ดอก Artichoke มาอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ ดอก Artichoke เพื่อนคุณย่ามาจากอิตาลีนะคะ
Yes, it's very nice.
แกมาฉลองคริสต์มาสกับคุณย่าก็เลยนำ Artichoke มาฝาก 30 กว่าดอกเลยค่ะ เพราะว่าเพื่อนคุณย่าเขาทำ ฟาร์มดอก Artichoke ขายนะคะ เขารู้ว่าลุงชอบเขาก็เลยเอามาฝาก แต่คุณย่าเอาไปทำเป็น Artichoke ดองไปส่วนหนึ่ง ส่วนลุงเก็บไว้แค่2ดอกนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาทำไม่มีเวลากินเลยค่ะ ลุงเอามาต้มแบบนี้นะคะ ต้มเอาไว้เช็คจนหัวมันนิ่มนะคะ ทุกคนค่ะ หัวนิ่มเสร็จแล้วก็เอามาใส่จานแบบนี้ ลุงจะทำการอบต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าใครเอาแค่มาต้มแล้วจิ้มกับมายองเนสมันไม่ค่อยอร่อยนะ มันก็เหมือนกะหล่ำต้มหัวปีต้มเปล่าๆนะคะ แต่ถ้าเราเอามาปรุงเครื่องลุงก็จะใส่เป็นน้ำมันมะกอกแล้วก็พริกไทยดำนะคะ หลังจากนั้นก็โรยเกลือเพิ่มรสชาติเข้าไปนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ลุงจะใส่ผงปุยโย่นะคะ อันนี้จะเป็นผงปรุงรสของฝรั่งนะคะ มันจะมีความอร่อยคล้ายๆรสดีบ้านเราเลยนะคะ แต่ว่าจะปรุงด้วยผักมากกว่า ลุงจะแหวกตรงกลีบแล้วก็ใส่เครื่องปรุงเข้าไปแบบนี้นะคะ ทุกคนมันจะอร่อยมากๆนะคะ ส่วนลุงก็คนไทยน่ะเนาะชอบความเผ็ด ก็จะเพิ่มพริกลงไปอีกนิดนึงนะคะ เวลาแทะเวลากินมันก็จะเผ็ดปะแล่มปะแล่มนะคะ หลังจากนั้นก็เอามานำใส่เตาอบประมาณ 30 นาทีนะคะ ก็ได้ Artichoke อร่อยอร่อยแล้วค่ะ
แล้วเราก็ได้ Artichoke มาแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ที่รัก Can I have a knife please? Small knife please. Yes, small knife. Danke Danke schön. Ja, bitte. Lass fit. วิธีทำปรุงให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครอยากกินอร่อยอร่อยปรุงตามได้เลย นี่มันจะแซ่บรสชาติเครื่องปรุงมันจะเข้าน้ำเข้าเนื้อ แซ่บกว่าเอาไปต้มแล้วก็มาจิ้มกับมายองเนสค่ะ อร่อย ลองทำตามสูตรแล้วเอาไปทำตามนะ ต้มให้เขาสุกก่อนนะคะ นี่ ต้มให้เขาสุกหัวตรงนี้เขาจะได้สุกเรียบร้อย ถ้าใครต้มไม่สุกมันจะเป็นรสกรึบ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 แต่ถ้าต้มสุกมันจะนุ่ม รสชาติเป็นยังไงหรอ อร่อย หอมน้ำมันมะกอก หอมพริกไทย หอมเครื่องปรุง หอมปุยโยมากเลย เผ็ดนิดหน่อยเพราะว่าลุงใส่พริกไทยลงไป พริกจากประเทศไทยอ่ะ แซ่บอยู่นะ ถ้าใครจะอบต้มให้สุกก่อนนะ ต้องต้มนี้ให้นิ่มๆก่อนนะ แล้วค่อยเอาไปอบ แล้วก็ปรุงเครื่องตามที่ปรุงให้ดูเลยก็ได้ หรือใครจะปรุงคนละแบบก็ได้ อันนี้เป็น Artichoke มาจากประเทศอิตาลีนะคะ อร่อย ใครจะไม่กิน ใครจะไม่รูดก็ได้นะคะเนี่ย แต่ที่ลุงรูดกินเพราะว่ามันเพลิน มันอร่อย มันเพลิน แต่ถ้าใครไม่รูดก็ทิ้งไปเลย ก็กินแต่ข้างในก็ได้ อย่างนี้ รสชาติ มันก็หอมเครื่องปรุงที่ลุงปรุง ถ้าบอกว่ารสชาติ Artichoke มันก็มันๆ ไม่มีรสชาติ มันๆ หอมๆ หวานๆ หน่อยๆ ถ้านั่งกินแบบนี้มันก็เพลินๆน่ะ แต่ถ้าจะให้รูดดีรูดเพลินๆ อร่อยต้องต้มให้นิ่มนะคะ ถ้าต้มไม่นิ่มอ่ะ มันก็ไม่แซ่บ ก็ยังมีคนบอกมันจะกรึบๆเหมือนข้าวโพด ถ้าต้มนิ่มมันก็จะแซ่บ ความแซ่บความอร่อยของคนไม่เหมือนกันนะ คนเราชอบไม่เหมือนกันกินไม่เหมือนกัน ถามว่าจะให้อร่อยเหมือนลาบวัวเหมือนต้มปลาต้มไก่เหมือนแกงอ่อมมันก็ไม่ใช่เด้อ มันก็แซ่บตามประสาผักนั่นแหละทุกคน คนที่ชอบผักกินอะไรก็จะบอกอร่อย คนที่ไม่ชอบกินยังไงก็ไม่อร่อย คนเรากินไม่เหมือนกันชอบไม่เหมือนกันเนาะ พูดเป็นครั้งที่100เลยค่ะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องไปบูลลี่ ไม่ต้องไปว่าเขาเนาะ อายวิเชียน มันแซ่บนะทุกคน มันมีความหวานๆของ Artichoke หอมเครื่องปรุงมันแซ่บ เวลารูดมันรูดเข้ากันไปนะ ที่รัก the taste is not change it อร่อย รสชาติเหมือนแบบดองไหม ไม่เหมือนนะคะ รสชาติจะคนละแบบกับแบบที่ดองแล้วก็ใส่ไปในพิซซ่าแบบนั้นมันจะออกกรึบๆๆแล้วก็มีรสเปรี้ยวบ้างเค็มบ้างตามรสชาติที่เขาดองนะ แต่อันนี้เป็นดอก Artichoke สด มันก็จะอร่อยแบบตามที่เราปรุงเครื่องนะคะ รูดกินก็อร่อยนะ แต่เวลาฝรั่งเขาเอาไปอบอะ เขาจะผ่าครึ่งนะคะ เพื่อให้น้ำมันมะกอก เพื่อให้รสชาติพวกเครื่องปรุงมันเข้าไป เขานิยมเอาทำสลัด อาหารแต่ละประเทศอาหารแต่ละพื้นบ้านไม่เหมือนกันนะคะ ใครไม่ชอบไม่อร่อยก็ไม่ได้ว่ากันไม่ได้ติกันเนาะ เพราะว่าคนเราอ่ะชอบกินไม่เหมือนกัน ขนาดปรุงอาหารยังปรุงไม่เหมือนกัน อาหารไทยยังกินไม่เหมือนกันเลย ใครบอกอร่อยก็เรื่องของเขา ใครไม่อร่อยก็อย่าไปว่าเขาค่ะ เราอะชอบไม่เหมือนกัน ก็อย่างที่คนกินเพกา บางคนบอกขมไม่อร่อยเลย แต่บางคนรีวิวโอ้อร่อยขมรสชาติดี แบบนั้นเลยค่ะ แต่รสชาติ Artichoke นี่มันๆ หวานหน่อยๆ เวลากลืนลงไปมันมีความหวาน ถ้าต้มไม่สุก ต้มไม่นิ่มมันจะกรุบๆ คล้ายๆหัวสาคูต้ม แต่ถ้าต้มสุกจนนิ่ม จะนุ่ม ก็เหมือนผักทั่วไปแหละค่ะ เหมือนกะหล่ำต้มอ่ะ ประมาณนั้น แต่พอปรุงเครื่องแซ่บๆ เนี่ย เครื่องปรุงมันเข้าไปตามกลีบนะทุกคน มันก็แซ่บ อันนี้อ่อนละ เริ่มกินได้หมดแล้ว อร่อยมาก ลุงชอบกินลุงก็บอกว่าแซ่บ ใครไม่ชอบก็ขออภัย Artichoke เขามีหลายแบบนะ มีดอกเล็ก ดอกใหญ่ ดอกสีเขียว ดอกสีม่วง หนูดกินเพลินๆ อร่อยมาก เนื้อมันเริ่มนุ่มแล้วค่ะ หอมพริกไทย หอมนุ่มมาก ตรงกลางนี้มันมีหนามแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ พอมีหนามเนี่ย เราก็แซะหนามมันออกไปนะ ถ้าไม่แซะมันเวลาอย่าไปกินนะคะ ทุกคน มันเป็นหนามปากๆเลยนะ เห็นคนไทยทำคลิปคนหนึ่งน้องเขาทำคลิปเขากิน เขาบอกไม่เห็นจะอร่อยเลยเป็นหนามทิ่มปาก มันก็เป็นหนามแล้วเนาะ มันก็ต้องเอาออกแล้วเนาะ นี่จะกินเราก็ต้องศึกษานะทุกคน ไม่ใช่กินวิธีผิดๆของเขาแล้วก็ไปบูลลี่อาหารเขา ว่ามีหนามเห็นคนไทยเขากินนู่น เห็นบางคนกินเหมือนจะอร่อย พอเรากินไม่อร่อยบางทีเราปรุงไม่เหมือนกันนะทุกคน แล้วก็ตัวเองกินไม่เป็นด้วย นี่ค่ะ เอานี้มันเป็นหนาม นี่ค่ะมันเป็นหนามอย่างเงี้ย มันดูเหมือนนิ่มๆนะ แต่เวลากินมันไม่นิ่มนะ มันทิ่มปาก เอาออกเลย เวลาเห็นฝรั่งเขาทำคลิปเขาปอกออกหมดเลยใช่ไหม ใช่ เพราะเขาเอาไปดอง บางที่เขาก็เอาไปอบนะ เขาเอาไปอบแล้วทำยาบำรุงร่างกาย มันเป็นยานะทุกคน บางคนเขาก็กินไม่ได้เพราะอร่อยมากมายหรอก เขาก็กินให้มันเป็นยาซื่อๆนี่แหละ นี่ รุ้งเอานี้ออกแหละทุกคนนี่ มันจะได้แบบนี้ เขากินมีประโยชน์ทั้งต้น เอาจิ้มน้ำไอซอสก่อน เขามีประโยชน์ทั้งต้นเลยนะทุกคน นี่กินได้หมดเลย นี่ มากัดเลย หวาน อร่อย หอมเครื่อง อันนี้แซ่บ ดอกสีเขียว สีเขียวดอกใหญ่ อร่อย มันแซ่บ ตรงหัวนี่จะหวาน มีความหวาน ยิ่งกินน้ำลงไปยิ่งหวาน ลุงต้มจนนิ่ม ถามว่าตรงหัวมีความกรึบ กรึบกรึบ แต่ไม่ได้กรึบมากนะคะ เพราะว่าลุงต้มจนนิ่ม ครับ ส่วนลำต้นก็กินได้นะจ๊ะ ลำต้นเราก็ปอกข้างนอกออกแบบนี้ นี่ ร้อน เขามีประโยชน์ทั้งต้นทั้งรากทั้งใบทุกส่วนเลยนะ นี่ข้างในแกนลำต้นมันเป็นแบบนี้นะ นุ่ม ลำต้นหวาน หวานมากเลย หลุดกินได้คือกันเลยค่ะ ต่อไปเรามาชิมอันนี้กันนะทุกคนนี่ กระเทียม อุ้ยกระเทียมลุงบ่ค่อยสุก กระเทียมหัวใหญ่มันต้องนานกว่านี้ กระเทียมยังไม่ได้นิ่มมาก แต่กระเทียมอบอร่อยมากนะคะทุกคน นูหอม Garlic smell so good นี่ hot มันห่อน Garlic มาค่ะ ดอกที่สอง นี่ตูดมัน อันนี้เขามีเนื้อนิ่มๆติดนะคะ ถ้าสมมุติใครต้มไม่นิ่ม ต้มไม่สุกมากอ่ะ มันจะไม่มีเนื้อติดออกมานะ ถ้าเวลาเราดึง เนี่ย ถ้าต้มสุกเหมือนรุ้งอะ ดึงออกมา มันจะนิ่มแบบนี้ มันจะมีเนื้อติดออกมาตรงนี้ ถามว่าไม่แทะได้ไหม ไม่แทะก็ได้ ปอกทิ้งไปเลยก็ได้ แล้วทำไมรุ้งแทะลุงมักเนาะ ลุงมักกินเล่นๆเนี่ย แทะเพลินๆกินเล่นๆแบบนี้ มันอร่อย Artichoke ของเรา หอมพริกไทยมาก แซ่บ แนะนำให้ต้มให้สุกก่อนนะ เครื่องตรงใบน่ะมันแซ่บ เพื่อนคุณย่าปลูกไว้เป็นสวนเลย แกปลูก Artichoke ขาย ใบพูนโจโก อันนี้แซ่บค่ะ ดอกนี้มันเข้าเครื่อง เครื่องมันเข้าไปข้างใน แซ่บแซ่บตรงกลางมันเริ่มนิ่มแล้ว นี่ อร่อย หอม คนชอบผักกินผักอะไรก็แซ่บนะทุกคน คนไม่ชอบก็กินอะไรก็บอกไม่แซ่บ จริตของคนความชอบความอร่อยไม่เหมือนกันนะคะ ปรุงแบบนี้อร่อยนะ แซ่บมาก ถ้าใครมีเวลาไม่รีบ แนะนำให้อบจนมันน้ำมันมันแห้งนะคะทุกคน ชีแซ่บก็นี่ จะหอมมาก แล้วว่าลุงฝ้าว ฝ้าวเพราะว่าคุณย่าเขาจะทำอาหารเย็น ตรงที่มันอ่อนๆแล้วนี่ แซ่บมากเลยค่ะ ใบพวกนี้อร่อย อร่อยมาก มันอิ่มเหมือนกินข้าวเลยนะทุกคน กิน Artichoke เนี่ยอิ่มเหมือนกินข้าว 2 ดอกนี่อิ่มเลยนะ ตรงปลายๆตรงเนี้ย ฮัลโหล มันไหม้นะทุกคน แซ่บหอมมากเลย คุณย่ากลับมาแล้ว คุณย่าไปงานวันเกิดเพื่อน อร่อยมาก ตรงกลางแซะออกนะคะ ที่เหมือนฝรั่งเขาทำน่ะ เขาแซะอีตรงใจกลางออก เพราะว่ามันเป็นขน ทำไมต้องเอาออก มันเป็นขนค่ะ มันเป็นขนทิ่มปาก นี่ แซะออกแบบนี้เลยนะ นี่ นี่ค่ะ เรามากินกัน ผักนี้อร่อยมาก ใครกินได้วันละ2ดอกนี่ดีนะคะ เป็นยาบำรุงเลือดได้ แล้วก็อะไรนะ ต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ ควบคุมคอเลสเตอรอลในเม็ดเลือด ตรงแกนลำต้นก็กินได้นะคะ ไม่ใช่แต่อึดแต่อยากนะคะ มันไม่อึดไม่อยากหรอก แต่ว่า ลุงมักลุงว่ามันแสบลุงก็กิน นี่ค่ะ มันก็จะมีความนุ่มๆตรงแกนต้นตรงข้างกลางเห็นปะ แกนต้นนะคะนี่ เอาราดน้ำก็ หวานอร่อย โอเคค่ะ Artichoke เสร็จแล้วนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ